สวัสดีครับเพื่อนๆผมวาย LAB 13ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูต้นหอมแบ่งที่ผมปลูกนะครับสำหรับต้นหอมแบ่งที่ผมปลูกนี่ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับมาดูว่า ระหว่างเราตัดปลายยอดนะครับกับเก็บปลายยอดไว้แต่ในการตัดรากนะครับก็จะตัดเหมือนกันหมด ปลูกวันเดียวกันนะครับแล้วก็มีการรดน้ำใส่ปุ๋ยในที่ที่ดินเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนหอมนี่ที่เอามาให้ดูนี่ก็ถ้าเกิดว่าเขาออกหัวนะครับจะเป็นหัวสีขาวแบบเนี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นหอมธรรมดาที่ไม่ใช่หอมแบ่งเมืองเลยจะเป็นสีแดงแต่ละลักษณะนะครับลักษณะที่ถ้าเป็นหอมแบ่งเมืองเลยนะครับจะออกเป็นหัวเล็กๆนะครับ ถ้าเทียบประมาณขนาดนิ้วโป้งมือนะครับ ก็จะมีความใหญ่หรือความเล็กสูสีกันนะครับกว่านิ้วโป้งมือผมเนี่ยนะครับโดยประมาณนี้เลยนะครับไม่มาก จะถ้าเพื่อนๆไปเห็นที่ตลาดนะครับเพราะว่า มีหลายคลิปที่ผมลง แชร์เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ปลูกพืชปลูกผักนะครับเพื่อนๆมาถามซื้อผมก็บอกเพื่อนๆไปว่าลองไปดูที่ตลาดนะครับเผื่อมีเพราะช่องผมก็ไม่เน้นเกี่ยวกับการขายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวนะครับเน้นว่าเป็นสีขาวที่ไม่ได้สีแดงแบบนี้นะครับ จะเป็นหอมแบ่งเมืองเลยนะครับในตัวนั้น หรือเป็นพันธุ์หอมแบ่งนะครับจะเป็นเล็กๆเพื่อนๆลองไปหาซื้อดูนะครับแล้วก็ลองไปถามดูเป็นลักษณะที่ถ้าเพื่อนๆอยากเอามาปลูกส่วนหอมแบ่งเมืองเลยนะครับ จะเป็นต้นหอมนะครับที่ ค่อนข้างที่จะมีความพิเศษก็คือ ขนาดนี้นะครับที่ ออกมาเนี่ยจะบางแล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษนะครับเหมาะสำหรับการปลูกอินทรีย์ ถ้าเป็นหอมที่ใบใหญ่ๆเขียวๆนะครับหรือเป็นพวกหอมจีนพวกเนี้ย จะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าเวลามาทำกับข้าวทำลาบทำก้อยหรือเอาไปทำพวกอะไรพวกเนี้ยจะมีลักษณะกลิ่นที่ ออกเหม็นๆนะครับ มันจะเหม็นๆนิดนึงสำหรับพวกผมกินนะครับสำหรับตัวนี้จะกินหอมกินอร่อยกว่า มาเรื่องของการปลูกนะครับในการปลูกไม่ว่าเราจะเป็นการตัดแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการปลูกเลยที่ไม่มีการตัดนะครับ มาดูส่วนหนึ่งนะครับส่วนซ้ายมือนะครับเดี๋ยวจะแยกให้เพื่อนๆดู ส่วนซ้ายมือที่ ลงปลูกนะครับก็จะประมาณนี้ อายุการปลูกนะครับอยู่ที่ประมาณ10 วันนะครับแล้วก็ได้เริ่มลงทำคลิป ประมาณนี้นะครับ เทียบขวามือนะครับในการตัดขวามือนี่จะเป็นการตัดคือตัดแบบนี้เลย ซ้ายมือเมื่อกี้จะเป็นการปลูกทั้งต้นนะครับ ขวามือนี่จะเป็นการตัดแบบนี้เลยแล้วก็ลงปลูก นี่นะครับ ถ้าสังเกตนะครับในช่วงฤดูช่วง ปริมาณ10 วันนะครับก็จะไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับ แต่ส่วนที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ รู้สึกว่าปลูกทั้งต้นเลยที่มันเป็นทั้งต้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะมีความสูงที่มากกว่า เพราะว่าตอนที่ผมเอามาจากในกระถางที่เอามาเพาะนะครับ จะเท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆจะเป็นต้นเล็ก ๆ อย่างนี้ ต้นที่ไม่ได้สูงมากเป็นต้นเล็กอย่างนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ความสวยของเขานะครับ ก็จะออกมาอีกนะครับ สูงใหญ่ แล้วก็ลักษณะที่เราปลูกที่มีความห่างนะครับ ก็จะแตกเป็นซุ้มเป็นกอนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนตัวที่ตัดนะครับ ก็จะยังทรงตัวอยู่นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าออกมามากนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆ เท่าที่ผมดูกับเท่าที่ลองทำดูนะครับ ก็จะไม่นิยมในการตัดนะครับ นิยมในการปลูกเลย ในการปลูกก็จะปลูกเป็นต้นใครต้นมันห่างออกไปหน่อยนะครับทำไมผมถึงเหมือนจะปลูกถี่หน่อยนะครับสำหรับการปลูกถี่หน่อยของผมก็คือว่า เวลาต้นไหนที่ค่อนข้างที่จะมีความทึบเกิน ผมก็จะแยกออกนะครับ แยกออกสมมติว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็จะแยกออกเลย ถอนออกมาเป็นต้นเลยนะครับ ถอนออกมาหรือไม่ก็ใช้มีดนะครับ เป็นตัวที่เรากดลงไปเอาใช้มีดนะครับ กดลงไปแล้วก็จับลำต้นไว้ต้นหนึ่งแล้วก็ดึงขึ้นมา ตัวนี้ก็ได้นะครับ รากเก่าก็ยังอยู่ แล้วก็ทยอยกินไปเรื่อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะเริ่มนะครับ เริ่มที่ว่าปลูกหอมปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานนะครับ เพราะในฤดูกาลที่ว่ามันเป็นหน้าแล้งหน้าอะไรก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อย ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ในการปลูกของพวกผักชีอะไรพวกเนี้ยมักจะแพงเราต้องหาสแลมนะครับ มากันเพื่อที่จะไม่ให้ฝนนะครับ ตกกระทบเวลาที่เขาตกกระทบลงมาเนี่ยมักจะทำให้ใบของเขาบอบช้ำเปื่อยแล้วก็เน่านะครับ ในส่วนนี้การปรุงดินนะครับ เดี๋ยวจะแชร์วิธีการปรุงดิน การปรุงดินของผมนะครับ จะเป็นการปรุงดินที่ใช้พวกขี้วัวเป็นหลักนะครับ ผมก็เลยใช้ขี้วัวอยู่ใช้ขี้วัวเอามาหมักนะครับ ในการหมักของผมก็จะเป็นการหมักอย่างนี้นะครับ ที่ในการหมักที่ใส่โอ่งใส่อะไรพวกเนี้ยหมักแล้วก็ใช้น้ำนะครับ เอาน้ำเอาไปราดใส่ต้นไม้ที่ผมนำมาแชร์เดี๋ยวผมว่างผมจะหมักให้ดูนะครับ แล้วก็ส่วนกากที่อยู่ข้างล่างนะครับ กากจะมีอยู่ข้างล่างเนี่ย ในตัวนี้จะเป็นตัวกาก กากที่อยู่ข้างล่างในตัวเนี้ยผมจะใช้กากนะครับ มาผสมกับดินนะครับ ในตัวกากเนี่ยถ้ามาผสมกับดินเนี่ยกาก3ส่วนแล้วก็ดิน7ส่วนแค่นั้นเองเลย ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งรดน้ำแล้วก็ลงปลูกก็ได้เลย หรือจะปลูกวันนั้นเลยก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าสารอะไรต่างๆที่อยู่ในพวกขี้วัวเนี่ยพวกแก๊สพวกอะไรต่างๆ พวกเนี้ยเขาเริ่มคายตัวออกหมดแล้ว จึงทำให้เหลือเฉพาะปุ๋ยที่ไม่เป็นอันตรายต่อพืชและผัก ในสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรที่สำคัญนะครับ แล้วก็การตีดินอย่าให้ดินทึบนะครับ ส่วนทำไมไม่ปลูกเลยก็คือรดน้ำไปก่อนเรื่อยๆ ให้ดินมันยุบตัว อยากให้ดินพวกนี้นะครับยุบตัวนะครับ ยุบตัวลงไปหน่อยเวลาที่เราปลูกเสร็จปุ๊บต้นเขาจะไม่เอียงไม่คลอนเวลาเรารดน้ำเพราะดินเริ่มทรงตัวนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบปลูกรดน้ำสัก 2-3 วันชุ่มๆก่อน แล้วค่อยเริ่มเอาลงปลูก ให้ดินเริ่มเซ็ตตัวยุบตัว เวลาปลูกดินก็จะสวย เวลาปลูกพวกพืชผักต่างๆ ต้นก็จะไม่เอียงไม่คดไม่งอนะครับสำหรับเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคนึงนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆเกษตรมือใหม่เหมือนกันกับผมนะครับ ลองศึกษาเรียนรู้ดูหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าการทำเกษตรนะครับ มันก็มีทั้งศิลปศาสตร์ แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ มีอะไรต่างๆ ที่เข้ามาในตัวเกษตรนะครับ ก็เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเรื่อย ๆ นะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่มีความรู้ดีๆ อยากมาแนะนำกับผมก็เข้ามาแนะนำมาเล่นในคลิปกับผมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่าในการปลูกหอมแบ่งวันนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ